ข้าทองปอนระเบียบโอด ลูกอาจารย์นำพรอาจารย์พันทิพย์เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรตำบลบางลึกด้วยพรของหลวงปู่สง และกรมหลวงชุมพรวันนี้มีเจตจำนงที่จะมาขอลูกสาวบ้านนี้ไปเป็นภรรยาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเปิดเบิกทางให้ข้าวิญญาณร้ายทั้งหลายโปรดมารับทานให้ข้าด้วย ใครที่ไม่เกี่ยวให้ถอยไปเพราะวันนี้กูเอาจริง ไอพี่มันดับ เปเทดดี้นะ น้องยาวเช่นขันหมาก
นะครับได้
วันนี้มาขอเมีย มีสลึงพึงมันจบให้ครบบาทนะครับ
แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่พี่ก็เหมือนพี่ ไม่ใช่น้องก็เหมือนน้องนะขอเชิญอาจารย์แดงนะ โรงเรียนมงคลศึกษาขอบพระคุณเจ้าหมวยนั่งโต๊ะเลยครับนั่งโต๊ะเลยเดี๋ยวพอขันหมากจะเข้ามาแล้วอย่าไปยืนขวางทางตรงนั้นแยกซ้ายมือไปนั่งเลยเข้าเข้ากลางหรือเข้าข้าง
เลย
เอารอรอดักขันหมากรอดัก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอ อ่าพอพอดีแล้วพอดีแล้วอ่ะ จ้าขอบใจนะ
ช่วยเปิดด้วยครับ
เดี๋ยว
ช่วยเปิดด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวเลิกงาน
ช่วยเปิดด้วยครับ ขอเถอะ ช่วยหน่อยเถอะ ช่วยหน่อยเถอะ จุ๋ยครับ ไม้ไม้ไม้ ช่วยไม้หน่อย อ่าดีมาก
เลยเลยเลย
ว่า มากไหม
รักครับ
รักครับ
รักเก๋ที่สุดในโลกเลย
กูไม่มีอะไรเหลือเอาย่ามไปก็แล้วกัน
ตังค์ไม่เหลือมาเดี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้วไม่มี
ตังค์ไม่เหลือเดี๋ยวหอม
อ่า
อะไรเหลือแล้ว
แก้มแทน
อ่าเดี๋ยวให้ซีหอมแก้มคนละที
ตังค์ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
ตังค์ไม่เหลือแล้ว
ประตูเปิดประตูเปิด
ไม่เหลือเงินแล้ว
ประตูเปิด
เงินหมดแล้ว
เจ้าสาวมาเจ้าสาวมาโอ้โหเจ้าสาวที่แสนสวยวันนี้นะอยู่ในชุดสีชุดไทยสีทองนะฮะวันนี้นะฮะ
หนึ่งล้านสิบแปดบาท
ตัวเลขที่สวยงาม
เงยหน้ามองกล้องด้วย ปอนพี่ปอน ปอนมองกล้องนิดนึง
น้ำมีน้อยเหลือเพียงจอยลอยคอยทำมาหลายปี อย่าตัดร้อนตอนข้าวไม่ดีช่วยหำสักทีอยากมีเมียสักคน ความจนเป็นอุปสรรคกีดขวางทางรักของชายโสดหญิงสาวฮักกันชอบกันต้องกินข้าวแต่งกันตัวเปล่าจะเอาอะไรทำกิน ที่ดินหำยังต้องเช่า หำบ่าวจะเอาอะไรต่อรองน้องนางคงไม่เห็นใจแน่ปีนี้นาคงแย่หำคงต้องแก่ไปตามลำพัง เป็นไพรฟ้าชาวนาใบหน้ามันดังถูกเขาจับทำมันอยู่กันไปตามยถา เงินไม่มีขันหมากไม่ยกมาแม่น้องนางบ้านนาเห็นใจเถิดนาห้ำพยายามความจนนั้นมันเป็นอุปสรรคแต่ของชอบของรักใครจะหักใจลงเห็นวัวควายผสมหลอดแล้วนึกปลงอีกไม่นานหำคงต้องลงเขาคิ้วผสมเทียมน้ำมีน้อยเหลือเพียงจอยลอยคอยทำมาหลายปี อย่าตัดร้อนตอนข้าวไม่ดีช่วยหำสักทีอยากมีเมียสักคน เอ้า น้ำมีน้อยเหลือเพียงจอยลอยคอยทำมาหลายปี อย่าตัดร้อนตอนข้าวไม่ดีช่วยหำสักทีอยากมีเมียสักคน
ไม่ป๊อปล็อกนะ